What we do here is go back, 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 back.
สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูที่ดินเช่นเคยนะครับเราก็ยังอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่4ไร่นะครับท่ามกลางภูเขา 360 องศาบรรยากาศโอโซนที่เรียกได้ว่าบริสุทธิ์มากๆเลยนะครับ โดยก่อนถึงที่ดินนะครับก็จะมีทั้งถนนคอนกรีตซึ่งอยู่ห่างจากที่ดินประมาณ 30 เมตรนะครับนอกจากนี้ยังมีน้ำและไฟอำนวยความสะดวกให้กับประชากรที่อยู่ในหมู่บ้านและละแวกใกล้เคียงนะครับ โดยความยาวแต่ละด้านนะครับทางเข้าจะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับมีความยาว 60 เมตรครับทางทิศเหนือยาว 155 เมตรครับทิศตะวันตกยาว 30 เมตรและทิศใต้ยาว 145 เมตรครับนี่เป็นการวัดความยาวโดยประมาณนะครับบนเนื้อที่4ไร่นี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยบ้านนะครับมี1ห้องนอน1ห้องน้ำและมีสวนผลไม้นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจจะพัฒนาที่ดินแปลงนี้นะครับก็ยังพอมีพื้นที่ไว้ทำการเกษตรอีกมากมายเลยนะครับเพราะด้านหลังก็จะเป็นคลองส่งน้ำนะครับมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับสำหรับทำการเกษตรต่อเนื่องครับ โดยสถานที่ใกล้เคียงของที่ดินแปลงนี้นะครับก็คือบุหงาสารีรีสอร์ทนะครับห่างเพียง 1.5 กิโลเมตรวัดเขาแผงม้าห่าง 3.4 กิโลเมตร ตลาดสดวังน้ำเขียวห่างเพียง 4 กิโลเมตรฟอร่าปาร์คห่าง 5.6 กิโลเมตรครับ ในช่วงฤดูหนาวนะครับเราก็จะเห็นทะเลหมอกจากที่ดินแปลงนี้นะครับซึ่งมองไปด้านหลังของแปลงที่ดินแปลงนี้ก็เป็นภูเขานะครับซึ่งกั้นระหว่างนครราชสีมาและปราจีนบุรีนะครับ เรียกได้ว่าเป็นข้อดีเลยนะครับของที่ดินแปลงนี้เราจะได้รับ บรรยากาศโอโซนที่บริสุทธิ์มากๆเลยนะครับ สำหรับราคาขายแปลงนี้นะครับ4ไร่พร้อมสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดเนี่ยขาย 2 ล้านบาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์โทร 063-245-6991 หรือ Line ID Shop Estate ครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ